รักกันเหลือเกิน รักกันจริงหรือเปล่า ความรักของปุถุชนนี่เต็มไปด้วยตัณหา ไปเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัว เขาเรียกความหลง ยิ่งรักมากก็ทุกข์มาก เกลียดก็ทุกข์ รักก็ทุกข์ หนักหน่วงมากนะไอ้ความคิดถึงเนี่ย ความรักของมนุษย์เนี่ยนะ มันไม่มีอุเบกขาธรรมนะ มันเลยทุกข์ เพราะประกอบด้วยตัณหาด้วยอัตตา ยึดไง เต็มไปด้วยอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ยึดมาเป็นของตัวของตน มันก็ทุกข์สิ หึงหวงกันฆ่ากันสิ ถ้ามันรักกันจริงๆ เนี่ย โอ้ย เสียสละสิ ขอให้เขามีความสุขสิ เขาไปมีผัวใหม่รักใหม่ก็ โอ้โห ขอให้เธอมีความสุข ทำได้ไหมอ่ะ มันจะทำได้นะ แค่เขาไปแตะยัง จะเป็นจะตายแล้วงั้นรักเขาอ่ะ นะ ไม่มีทางหรอก ลองดูสิ มันถึงกินข้าวกับน้ำตาอยู่นี่